ชีวิตผมก็เหมือนกับคนทั่วไป ตื่นแต่เช้าก็ต้องรีบออกจากบ้าน นี่แหละครับ ข้าวเช้าผม ทำงาน กลับบ้าน แล้วก็นอน วันศุกร์เนี่ย ดีด้าสุดๆ แล้วก็ยังวนเวียนอยู่อย่างเนี้ย ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งผมจะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ฝากหัวใจให้เราดูแล ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ